ตอนนี้เราจะมาทำชาปากีนะครับ
บ้างไม่รู้เลยนะ ชื่ออะไรบ้างไม่รู้เลยนะ
ชามปากีแล้วก็วันนี้เราจะกินกัน4คน เดี๋ยวต้องไปถามอันนี้มันจะมีเม็ดใส่ไปในน้ำนะครับแล้วก็ต้ม ก่อนนะครับในบูขอดูชัดๆอีกทีหนึ่งมันคืออะไร เดี๋ยวต้องถาม คนรู้จักแล้วผมก็ไม่รู้จักเหมือนกัน
ป่านนี้รู้
จะใส่ลงไปในน้ำต้มตัวนี้ก่อนให้เดือดนะครับเพื่อที่จะเอากลิ่นมันนะครับ เราจะเอากลิ่นมัน นี่ชาปากีสูตรแท้นะครับ แล้วก็ใส่อะไรอีกโบ
นี่ นี่
ใส่อะไรนิดนึง ไม้หอมเหรอโบ เป็นไม้หอมนะครับ เป็นไม้หอมเดี๋ยวเราจะใส่ไม้หอมตอนนี้บูไปล้างก่อนนะครับ แต่ว่าเม็ดเนี่ยผม
สีแก้วกันแล้ว
สีแก้ววันนี้ใส่ไปนิดนึงเป็นไม้หอมนะครับโอเค แล้วก็ต้มรอน้ำเดือดนะครับ ต่อไปเราจะใส่อะไรครับโบ
นมครับ
ต้องรอให้น้ำเดือดก่อนไหมหรือว่าใส่ได้เลยโบ
ใส่ได้นม น้ำตรงก็ได้นี่
น้ำยังไม่ต้องเดือดก็ไม่เป็นไรแต่ใส่ได้เลยใช่ไหมครับโอเค เดี๋ยวเราเตรียมนมนะครับวันนี้เราใช้นมโรงเรียน นะครับโอเค น้ำได้ยังต้องให้เดือดก่อนใช่ไหมครับอาบู
ผมเลย
ตอนนี้เริ่มเดือดแล้วนะครับ ใส่นมเลยนะครับอ๋อนี่นะครับ เราจะมีเครื่องเทศเห็นไหมครับมันลอยอยู่ โอเค นะครับ วันนี้เราใช้นมทั้งหมด5กล่องนะครับ นะครับเมื่อกี้ใส่ไปแล้ว2นี่อีก3เลยนะครับ โอเคมีน้ำเปล่านิดหน่อยนะครับทีนี้เราก็จะใส่นม ตรงนี้เปิดไฟแรงไหมอะบู
ไฟแรงครับ
อ๋อเปิดไฟแรงเลยนะโอเค
เท่าไรก็ได้ไฟแรงได้
เท่าไหร่ก็ได้โอเคอาบูบอกเท่าไหร่ก็ได้
ต้องช้าๆ
สูตรนี้สูตรแท้นะครับ บูทำขายอยู่หลายปีนะครับสูตรนี้ โอเคครับตอนนี้เราก็ใช้น้ำตาลเป็นน้ำตาลทรายแดงนะครับ ใส่กี่ช้อนครับบู2ช้อน3ช้อนโอเค4แก้วนี่3ช้อนโต๊ะนะครับ
มันสี่ห้าแก้วนะ
5แก้วได้นะบูนะ
ห้าแก้วใหญ่
5แก้วใหญ่ๆเลยนะครับเป็นชาปากีแก้วบิ๊กนะครับ5แก้วใหญ่ๆเราใส่3ช้อนนะครับแล้วทีนี้เราก็จะต้มรอนมเดือดนะครับเรารอนมเดือดก่อน ตอนนี้ นะครับนมก็ นะครับตอนนี้นมก็เดือดแล้วนะครับ อ๋อมันจะเป็นฟองเลยนะบูนะ คือเดือดมันเป็นฟองเลยทีนี้เราจะใส่ยังไงต่อบู
ใส่ชาครับ
ใส่ชาเลยนะ ชานี้นะครับที่อบูใส่นี้นะครับเป็นชาที่มาจากปากีเลยนะครับ ใส่กี่ช้อนบู
สองช้อนพอแล้ว
2 ช้อนพอแล้วนะเข้มแล้วนะ
ใช่ เดี๋ยวแบบนอนไม่หลับ
ทุกครั้งที่กินนอนไม่หลับทุกทีครับผมมีแววว่าคืนนี้เอาอีกแล้วอบู
ตอนเย็น
นะครับ นี่เป็นชาแท้นะครับเป็นชาจากปากีสถานเลยยะลานี่มีที่ร้านไมดินนะครับผมถามอบูแล้วนะที่ร้านไมดินที่ตลาดเช้าแล้วก็ตลาดใหม่
เปลี่ยนสีแล้ว
นะครับตรงนี้ก็คือเราใส่ชาลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเพิ่มเติมไอ้เม็ดเขียวๆเมื่อกี้นี้ที่ใส่ไปก็คือลูกกระวานเขียวนะครับเพิ่มเติมให้หาข้อมูลให้แล้วครับใส่ลูกกระวานเขียวด้วยนะครับเพื่อความสวยงามแล้วก็ไม้หอมนะครับจะกลิ่น
คนไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ
นะครับ ตอนนี้เริ่มเดือดแล้วนะครับอันนี้เราทิ้งไว้นานแค่ไหนบู
ให้ต้มประมาณ10 นาทีก่อน
ประมาณ10 นาทีต้มชาให้มันออก
เปลี่ยนละ
โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับว่า10 นาทีแล้วเป็นยังไงครับ นะครับต้มชาปากีนี้นะครับต้องระวังนิดนึงนะครับถ้าเราเปิดไฟแรงเนี่ยมันจะขึ้นหม้อ นะครับฟองมันจะขึ้นหม้อเลยนะครับ เราต้องคอยดูถ้าเกิดว่าฟองมันเริ่มขึ้นมาจนกระทั่งล้นหม้อเนี่ยต้องรีบเบาไฟนะครับตรงนี้มันคือรสชาติของชาปากีนะครับตรงนี้ อันนี้เริ่มแล้วนะครับ กลิ่นหอมแล้ว ใกล้ได้เวลากินแล้วนะครับ นะครับตอนนี้ก็ พร้อมรับประทานแล้วนะครับชาปากี ของแท้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่แก้ววิธีการเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูตอนที่ว่าเรา เอาใส่แก้วนะครับสีมันจะไม่ค่อยเข้มมากเหมือนกับชาไทยนะครับเพราะนี่เป็นของแท้ของปากีเลยนะครับ นะครับตอนนี้เราก็เตรียม เอาใส่ นะครับ เพื่อที่จะกรองนะครับเนี่ยเรากรองแล้วนะครับตอนนี้ เพราะว่ามันจะมีกากชาอยู่ด้วยนะครับเนี่ยแหละครับไข่เห็นอยู่เนี่ยแหละคือตัวอร่อยเลย นะครับ โอเค โอ้กลิ่นหอมจริงๆ กินทุกทีก็หอมทุกที ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะกรองแล้วเดี๋ยวก็จะเริ่มรับประทานกันแล้ว โอเคครับพร้อมเสิร์ฟ ชาปากีของแท้นะครับ สูตรของอาบู นะครับ วันนี้จัดมา5 แก้วครับโอเคครับ